สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ในส่วนของตัวคลิปนี้อันพารถอีโก้คาร์อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะออกรถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งหรือว่ากำลังมองหารถส่วนตัวใช้ในช่วงของโควิดนะตอนนี้นะครับอันมีตัวรถที่เป็นสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูได้ในรุ่นของ หนึ่งจุดสอง ลิตร มาแนะนำและก็นำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งคัน ถ้าเกิดใครชอบถูกใจยังไง เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ครับ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ หรือว่าการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ จากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับ ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับในส่วนของตัวคลิปนี้เนี่ยอันพาเจ้า Honda Brio Brio เนี่ยถือว่ามันมีออกมาด้วยกัน สอง รุ่นนะฮะ Hermes นะฮะหรือว่าจะเป็น Brio ที่เป็นสไตล์ซีดานสิบประตูนะครับก็คือจะมีให้เลือกทั้ง สอง รูปแบบนะฮะคนที่รักในแฮชแบ็กกับคนที่รักในซีดาน อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่เราที่มาวันนี้เนี่ยคือเป็นตัวแฮชแบ็กอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าเกิดถามว่าในกลุ่มวัยรุ่นตอบโจทย์ครับนักศึกษาจบใหม่วัยทำงาน หรือว่าออกรถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งในรุ่นของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรตรงนี้ แต่เราอย่าลืมว่ามันเป็นเครื่องอีโคคาร์ในแบรนด์ของ Honda เพราะนั้นไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่อยู่แล้วนะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับตรงนี้ไม่มีแน่นอน Accessory ส่วนใหญ่ของ Brio ค่อนข้างที่จะเยอะมาก อย่างเช่น ถ้าเกิดคนที่เคยดูเป็นพวกแบบ Brio มีเป็นตัวเครื่องเทอร์โบนะฮะ Brio ใส่ฝาคาร์บอนได้นะครับ Brio จัด fitment ตัวรถได้โอ้เยอะแยะมากมายไปหมดนะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของเราด้วย ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาตัวเดิมๆแบบนี้ก่อนนะฮะราคายังไงสภาพเป็นยังไงเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสี ดำเงานะฮะแล้วก็โลโก้ Honda ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับแต่ว่าตัวโคมไฟหน้าเนี่ยน่าจะต้องเป็นตัวรุ่น เอส วี ถึงจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับถ้าเกิดตัว V เนี่ยก็คือจะเป็นตัวหลอดไส้เดิมธรรมดาอยู่นะฮะแล้วก็ตัดหมอกตรงนี้ไม่มีนะครับใส่เพิ่มเติมได้แต่อันว่าทรงแบบนี้คือกำลังสวยเลยนะฮะเหมาะสำหรับในกลุ่มของวัยรุ่นหรือว่า เด็กยุคใหม่ๆที่ต้องการรถใช้งานสักคันหนึ่งไปเที่ยวในทริปต่างจังหวัดพาครอบครัวไปเที่ยวพาแฟนเราไปเที่ยวหรือว่าไปเที่ยวกับพวกแบบแก๊งๆเนี่ยนี่สบายๆเลยนะฮะแล้วก็ราคาย่อมเยาวด้วยแถมประหยัดน้ำมันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างครับสำหรับตัวเครื่อง พันสองร้อย เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นรถอีโคคาร์ก็จริงแต่มันขึ้นอยู่กับตัวในแบรนด์ของ Honda คราวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวอีโคคาร์รุ่นอื่นเนี่ยถามว่าเยอะไหมเยอะเหมือนกันในส่วนของตัวเครื่องนะฮะก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบเรียงนะฮะ iVTEC นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะรีดกำลังได้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเก้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีส่วนแรงบิดสูงสุดเนี่ยมันปาเข้าไปถึง หนึ่งร้อยสิบ เลยนะฮะเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวรหัสตัวเครื่องพวกนี้เนี่ยถ้าเกิด หนึ่งจุดห้า มันก็ต้องเป็นตัว แอล สิบห้า คล้ายๆกับตัว City ถูกต้องไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยพอลดลงมาเป็น หนึ่งจุดสอง เนี่ยจะเป็นตัว แอล สิบสอง ถ้าเกิดเรียกกันแบบหยาบๆเลยภาษาช่างเลยเรียกแบบนี้ได้นะฮะเขาน่าเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับเครื่องเดิมนะฮะไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะครับในส่วนของตัวรถที่มันเป็นปีใหม่ๆแบบนี้เนี่ยความใหม่ความสดความน่าใช้คือมันมีของตัวมันเองอยู่แล้วและที่สำคัญที่มันค้ำคออยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวที่มันเป็นแบรนด์ Honda เพราะนั้นเนี่ยคนนิยมใช้กันเยอะรถเก๋งเนี่ยถ้าเกิดอันถามคุณลูกค้ากลับไปสักคันหนึ่งว่า ถ้าเกิดแบรนด์ที่เราคิดว่าเฮ้ยรถเก๋งเนี่ยที่แม่งน่าสนใจเนี่ยควรที่จะเป็นแบบไหนส่วนใหญ่จากการตอบกลับมาคือเป็นตัว Honda ซะเป็นส่วนมากแต่ไม่ได้บอกว่า Brio ดีที่สุด Honda ดีที่สุดตัวรุ่นอื่นมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับเดี๋ยวเราจะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อและก็ warranty ร้านนะครับเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์หกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart นะครับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กับคุณลูกค้าในระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับอันนี้คือในส่วนของตัว body ด้านหน้านะฮะสวยกริบเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับสำหรับตัวด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านนะฮะเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็ cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับตัว Eco Car ของแบรนด์ Honda เนี่ยหรือว่า Brio เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มันแปลกมากเพราะว่าอะไร Eco Car ตัวรุ่นแบรนด์อื่นๆเนี่ยอ่าถ้าเกิดเป็นตัวอย่าง Yaris Hatchback หรือว่า Yaris Ativ อันนี้เป็นมีเป็นตัวล้อแม็กอลลอยให้นะฮะอันนี้เราเข้าใจกันได้ถ้าเกิดเป็นตัว Minor Change นะครับแต่อย่างเช่น March Mirage Attrage พวกนี้เป็นตัวล้อกระทะแปะนะฮะ แปลกมากนะฮะเพราะนั้นเนี่ย Brio เขาให้เป็นตัวแม็กอลลอยขอบ สิบสี่ มาส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นตัวขอบ สิบห้า แล้วลองคิดดูนะฮะถ้าเกิดเราต้องการขอบ สิบสี่ แบบเป็นแม็กลายซิ่งๆหน่อยพวกแบบ เจ ดี เอ็ม อะไรพวกนี้เนี่ยราคาค่อนข้างที่สูงมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวแม็กอลลอยสีออกเทา metallic อันนี้เนี่ยขอบ สิบสี่ นะครับยางเราเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะฮะอันนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยนะฮะสวยนะครับถ้าเกิดจัดในเรื่องของตัวทรงหน่อยนึงเนี่ยหรือไม่งั้นเนี่ยใส่เป็นตัวแม็กขอบ สิบห้า มันจะเต็มเต็มสมกำลังสวยพอดีเลยนะฮะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราเลือกตัวซีรีส์ยางหน่อยนะครับแล้วก็ตัวของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะ body เล็กกระทัดรัดนะครับเนี่ยขนาดอันยืนเนี่ยอันยังสูงกว่าตัวรถอีกนะฮะเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องตัวความที่มันเหลือระยะระหว่างพื้นกับตัวรถเนี่ยคือมันนิดเดียวเพราะนั้นเนี่ยในการขึ้นลงเนี่ยที่มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และก็เหมือนเดิมฮะรถพวกนี้เราดูภายนอกแล้วว่าเฮ้ยรถมันเป็น body ที่เล็กเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องตัวภายในมันก็จะเล็กตามไปด้วย นี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไงภายในเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะสภาพเดิมๆสวยๆนะฮะแต่งนิดๆหน่อยๆนะพวกนี้เนี่ยถือว่ารถมันก็โอเคแล้วและสีขาวมันเป็นตัวสี standard อยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยใส่กับแบบไหนก็สวยทำกับอะไรก็หล่อนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านท้ายนะฮะก็จะเป็นสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอน ตัวโคมไฟท้ายนี่จะออกทรงคล้ายๆกับตัวโดนัทนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวสปอยเลอร์มาพร้อมตัวไฟเบรกดวงที่สามนะฮะตรงนี้ก็มีให้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่ไอ้นี่เพิ่มเติมไปอีกนิดนึงเนี่ยอันว่ามันกำลังสวยเลยก็พวกแบบ diffuser อะไรพวกนี้เนี่ยหรือว่าชุดแต่งหรือว่าเป็นตัว skirt อะไรพวกนี้อันว่ามันก็สวยนะฮะแล้วแต่ชอบนะครับแต่จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเป็นทรงรถเดิมๆแบบนี้ถ้าเกิดใช้อันแนะนำนะฮะเราจัด fitment มันเราใส่แม็กก่อนและที่เหลือเราจัด fitment มันให้รถมันพอดีแค่นั้นนะจบเลยท่อสักใบหนึ่งรู้เรื่องนะครับแต่ว่ามันจะเสียอย่างนะในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยคือมันจะไม่ใช่เป็นตัวปุ่มเปิดด้านหลัง มันต้องใช้เป็นตัวกุญแจบิดก่อนนะครับเพราะนั้นเนี่ยกุญแจสำรองมีให้ก็จะเป็นตัวดอกธรรมดาเนี่ยดอกหนึ่งแล้วก็อีกดอกก็จะเป็นตัวรีโมทนะฮะ immobilizer อะไรเงี้ยทุกอย่างครบหมดนะครับเราแค่หมุนทีนึงแล้วก็ยกแบบนี้นะฮะแต่ก็ถือว่าดีนะฮะเป็นการ safety ไปด้วย เพราะว่าอะไรถ้าเกิดพวกแบบระบบไฟฟ้ามันพังล่ะ ที่เป็นแบบปุ่มกดถูกต้องไหมฮะเราขี่ไปขึ้นลูกระเนิดขึ้นพวกแบบเชิงสะพานพวกนี้เนี่ยมันก็กระเด้งขึ้นแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ manual อยู่ เราพูดง่ายๆเลยมือมือล้วนๆแหละนะครับส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยเบาะสามารถพับเก็บได้นะฮะแต่ว่ามันจะเป็นในส่วนของตัวระนาบเดียวกันไปเลยนะครับ มันจะเป็นตัวระนาบเดียวกันแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็พื้นถงพื้นที่เนี่ยสามารถใช้สอยได้เยอะ เหลือพื้นที่ในช่วงการเก็บของเนี่ยจะอยู่สักประมาณตรงนี้นะฮะก็พวกกระเป๋าสิ่งที่จิปาถะทั่วไปอะไรแบบนี้เนี่ยก็สบายๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่อเนกประสงค์แต่เราต้องยอมรับว่า body เนี่ยมันเล็กนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องตัวพื้นที่เนี่ยอาจจะกว้างไม่เยอะหรือว่าใครดูแล้วว่าเฮ้ยแคบไปอะไรแบบนี้ เราต้องตาม body ของตัวรถ เราต้องตามสิ่งที่มันทำมาจากโรงงาน เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดถามว่าใช้งานในครอบครัวเนี่ยถือว่าทุกอย่างจบ หรือจะเป็นในอีกมุมหนึ่งออกรถใช้งานคันแรกในรุ่นของ หนึ่งจุดสอง ลิตร ตรงนี้ไม่น่าเกลียดเลยนะฮะไม่มีคำว่าน่าเกลียดเลย อันนี้แนะนำให้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับ และส่วนของตัวด้านในตรงนี้เนี่ยนะฮะอันเข้ามานั่งในส่วนของตัวฝั่งคนขับนะฮะกว้างนั่งได้สบายนะครับ แล้วก็ตัวบงตัวเบาะอะไรเงี้ยสามารถปรับให้มันเข้ากับสรีระของคนขับได้นะครับส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ แล้วก็ส่วนอีกอย่างเนี่ยที่อ่านลืมพูดหรือว่าบอกไปเนี่ยฮะมันก็จะมีตัว safety ในเรื่องตัวระบบเบรกนะครับ เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะฮะพวกนี้คือมีมาให้ติดตั้งมาจากโรงงานและและได้ทุกตัวเกรดรุ่นย่อยนะครับแล้วก็ส่งตัวเครื่องเล่นตรงนี้ก็จะเป็นแบบสองดินนะฮะ ซี ดี ไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็นตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะอะไรทั่วไปแบบนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมีตัวปุ่มกดรับโทรศัพท์เนี่ยอันว่ามันต้องเสียบกับตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะไม่งั้นก็เป็นตัว power outlet อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าตัว Air นี่อันนี้ถือว่าล้ำฮะอันนี้ถือว่าล้ำมากนะครับเพราะว่า มันเป็นตัว V เนี่ยนะฮะเขาให้เป็นตัว Air Auto มาแล้วก็จะมีเป็นตัวระบบ Max Cool มาให้ระบบ Max Cool เนี่ยถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่ดีมากเพราะว่าอะไรมันเป็นการระบายความร้อนภายในห้องโดยสารแบบรวดเร็วนะฮะหรือว่าแบบ fast นะครับตรงนี้เนี่ยถือว่ารวดเร็วมากนะครับเพราะว่ามันจะทำงานแบบแป๊บเดียวแล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยเราอยู่ด้านนอกร้อนๆเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวนะเย็นฉ่ำเลยอันนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมันเป็น มันเป็นเมืองที่อากาศร้อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตอบโจทย์กับกลุ่มของคนที่ทำการใช้งานพวกนี้ที่มัน match กับตัวรถละกันอาจจะบอกแบบนี้มัน match กับตัวรถที่มันเป็นแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีตัวช่องวางแก้วน้ำสองใบนะฮะที่เสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็เป็น power outlet นะฮะแบบ สิบสอง โวลต์นะครับสำหรับพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบสามก้านนะครับจริงๆนะว่าพวงมาลัยแต่งมันก็มีนะแต่ส่วนตัวถ้าเกิดได้อ่านใช้นะครับอันแนะนำเป็นแบบสามก้านเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับเป็น multifunction ด้วยแล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเป็นตัวแอร์แบ็กแบบนี้ด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่คนชอบนะฮะนี่ไม่ว่ากันอยู่แล้วอ่านแค่เสริมแล้วก็แนะนำเพิ่มเติมให้เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวกระจกนะฮะก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมีตัว Central Lock ให้แล้วก็จะ auto เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับเหมือนกับว่ามันจะเป็นตัว Central Lock แบบ automatic นะฮะถ้าเกิดเราขับโดยความเร็วที่มันเกินอัตโนมัติไปแล้วเนี่ยคือมันก็จะล็อกโดยให้เลยอัตโนมัติเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนตัวเกียร์นะฮะก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับตรงนี้เราก็มีเป็นตัวเกียร์ S นะฮะแล้วก็เป็นตัวเกียร์ L ไว้ให้นะครับเกียร์ใช้งานได้ตามปกตินะฮะลื่นๆไม่มีติดขัดนะครับเสียงเครื่องเงียบๆสภาพภายในสวยๆแล้วก็อย่างนึงก็คือถ้าเกิดถามว่ากว้างไหมเนี่ยมันในระดับหนึ่งครับแต่ไม่ใช่พวกแบบเท่ากับพวกแบบยาลงยาริสอะไรแบบนั้นเนี่ยยาริสเนี่ยคือมันใหญ่อเมร่าเนี่ยคือมันใหญ่ถูกต้องไหมครับหรือว่าจะเป็นพวกแบบ หนึ่งจุดศูนย์ หรือว่าอีโคคาร์ที่เป็นพวกแบบเครื่องเทอร์โบพวกนั้นเนี่ยคือ body มันใหญ่แล้วเราจะมาเปรียบเทียบรถพวกนี้ไม่ได้เพราะว่ามันคนละ gen กันนะครับแต่ถ้าเกิดนั่งเนี่ยก็ถือว่าเหลือเยอะมากเลยนะ head zone อะไรพวกนี้เนี่ยช่วงหัวโคงหัวเข่าหรือว่าพื้นที่ในการขยับตัวอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ยังเหลืออีกเยอะนะฮะไม่ได้แคบอะไรซะมากมายเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันสามารถโดยสารได้สบายทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวด้านในทั้งหมดทั้งมวลนะครับเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับวันนี้อีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันแน่ในส่วนของตัวรถเข้าใหม่ของทางร้านเรานะครับก็จะเป็นตัว Honda Brio คันนี้แหละครับที่อันอยากแนะนำแล้วก็ให้คุณลูกค้าได้มาดูตัวรถที่ร้านได้มาทดลองขับหรือว่าอยากสอบถามในเรื่องตัวรายละเอียดการออกรถยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับและก็สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคาสำคัญนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สามแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ที่เหลือขึ้นอยู่คุณลูกค้าแล้วนะฮะ ถ้าเกิดภายในเดือนนี้มีแผนที่อยากจะออกรถส่วนตัวใช้สักคันหนึ่งอันแนะนำเป็น Brio อีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดนะครับ ขอเป็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะทิ้งไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ หรือว่าเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์ของทางร้านหรือว่า ไอ ดี ไลน์ สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราเจอใหม่กันคลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกนั้นหรือว่ารถรุ่นใหม่เข้าใหม่เดี๋ยวเราติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ